สวัสดีครับ วันนี้ผมหม่อมเป้ย พามาเที่ยวดอยอินทนนท์นะครับ กว่าจะขึ้นมาถึงก็เหนื่อยเหมือนกันครับ เดินขาลากเลย ตอนนี้ก็ได้จอดรถไว้ที่ลานข้างนอกนะครับ แล้วก็ได้เดินเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสำหรับคนน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบโลนะครับ เดินขึ้นเดินลงบนภูเขานี่ก็เอาเรื่องเอาการเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับ วันนี้เราขึ้นมาดอยอินทนนท์นะ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดตรงที่ตามไฮไลท์ต่างๆ ที่มีมาความสวยงาม กุหลาบขาว กุหลาบขาวคือคำขาว มันคืออีหยัง อ๋อ อันนี้อันนี้คือคือนี่นะครับ อันนี้ป้ายบอกสิบ สิบสี่ สิบสี่องศา
เมื่อเช้านี้
ตอนหกโมงนะ แต่ตอนนี้ก็สาวแปด
ใช่เหรอไม่เห็น
ครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ตามตามอัธยาศัยกัน ทริปนี้นะครับ มาทำบุญอยู่สามชั่วโมงเที่ยวอยู่สามวัน <laughs> พักผ่อนครับ ช่วยเขาเสร็จแล้ว เราก็ต้องช่วยตัวเราเองด้วย หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็หาความสุขใส่ตัวก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ แวะเที่ยวไปเรื่อยตามคอนเซปต์ครับ แดกทุกที่ที่มีอาหารอร่อย ไม่อร่อยก็แดกครับ เพราะเราไม่รู้หลงตัวแล้วไปเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่าง
เครื่องตัวก็ได้เครื่องตัวเครื่องตัว
เดินในฮอบเลย เอาแล้วทำไมเดินมานี่ แล้วทำไมเอารถไปจอดไปตรงนู้นทำไมไม่ขี่รถมานี่ ตัวกันดอกเดี๋ยว <laughs> มีบอลรถจอด ขี่ไปจอดผุดระยางแล้วมาวนมาหนีคือเขา ตัวกันตัวนี้อาขัวเอ้ย แล้วจะขี่ขึ้นไปจอดนู่นทำไม ผมก็ไม่เข้าใจ ไม่บอกไม่เชื่อนะครับ ว่าหลอกกันเนี่ย ไอ้ที่มาทางออฟโรดโหดๆไม่กลัวครับ หลอกมาฆ่าเลยครับไอ้ตรงเนี้ย ขับรถผ่านมาเมื่อกี้ไปจอดอยู่นู่นแล้วก็เดินวนกลับมาเนี่ยเนี่ยแค่แค่พาเดินมาสวนป่า
อันนี้อันนี้ป้ายอะไร
เงึดไข่เงึดไหลคลิปนี้ใครพลาดไม่ได้มาร่วมทริปกับผมนะพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยครับ เฮ้ย
ถ้าจอดตรงนี้มันก็ไม่ได้เดินขึ้นต้นทางดิมันมาปลายทางแล้วอ่ะ
ดูดิ ดูครับดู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 นู่นครับที่จอดรถอยู่ตรงนั้น เดินมานี่ครับง่ายกว่าเรียบๆแล้วพาโค้งมานู่นครับนู่นโค้งโค้งไปตามป่านู่นนะโค้งไปตามป่า
เอ้า แล้วคืออะไรรู้เปล่าทุกคนที่มาเนี่ยคือเขาโดนกันมาหมดแล้วไงแล้วก็มาบอก
ตรงนู้น พลาดแล้วที่หลังข่อยบ่เสือดอก ตัวกันคักโพดว่าบ่เคยมากกันเลยประท่านข่อย อันนี้ลูกอะไรไม่รู้เนี่ยลูกแดงๆบนหัวหัวเนี่ยครับตรงยอดเนี่ยลูกอะไรไม่รู้ มาช่วยน้ำท่วมขนของมาแจกกัน เสร็จภารกิจก็ขับรถตีนแต่เชียงรายกลับมานะครับมาเชียงใหม่มาลำพูนมาเที่ยวขึ้นดอยอินทนนท์ เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอน บ้านบอสครับ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่อีกลูกแล้วนี่คือพระอาทิตย์ <laughs> สุดชีวิตครับผม โดนหลอก ถ้าขับออฟโรดเข้าป่าก็โดนหลอกไปเชือด มาเที่ยวอุทยาน ก็เดิน ขาลากโดนหลอก ด้วย คนกำลังมาเยอะเลย ตอนนี้ อากาศอยู่ตรงนี้สิบเก้าองศาพระอาทิตย์ขึ้นสองดวงดวงหนึ่งอยู่ข้างบนดวงหนึ่งอยู่ตรงนี้ ไปยังพี่ไปยัง อ๋อเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปยี่สิบองศาแล้ว อย่าอย่าพลาดนะติดตามไลฟ์ไปเรื่อยๆ ถ้าใครหลุดจากไลฟ์ไปให้รีบกลับเข้ามาดูไม่งั้นคุณพลาด รายการเป้ยขยับแดกแน่นอน มันจะมีไฮไลท์แบบสุดๆอีกเยอะกว่านี้เลย เมื่อกี้ก็ช็อตเด็ดโดนหลอกร้อยห้าสิบเมตร ขี่รถไกลไปจอดฝุ่นและยางหย่อนเข้าไปในป่าวนกลับมานี่สุดยอด น้ำหนักร้อยสี่สิบโล สี่สิบสองโล เดิน กุหลาบพันปี
ดำแดง
สีแดงอำแดงกับผลิต
มันไม่ออกมันมัน
นี่นะครับ
นานๆจะออกแต่ว่าไม่แน่เดี๋ยวไปตรงพระธาตุอ่ะพระสถูปอาจจะเห็น
นี่นะตรงนี้นะ ตรงนี้กุหลาบพันปี
มันตอนนี้มันจะเป็นสีดำแล้วเดี๋ยวพอถ้าหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยมันตรงเนี้ยมันมันจะกลายเป็นสีแดงเลย เขาถึงได้เรียก
ตอนนี้ไกด์กำลัง
ดำแดง
ไกด์กำลังพาพาเลาะเที่ยวครับเพราะเราไม่ไม่ใช่เจ้าถิ่นเราต้องอาศัยไกด์เขาพามา ดูเดี๋ยวไกด์จะพาหลอกผมไปไหน
ใช้กิตติมศักดิ์ด้วยนะ
เศร้าแหก
อ้าวเจอเสร็จแล้วเสียตังค์อีกแล้วมั้ง ไม่เอาละ
ที่ขายของ บรรยากาศสุดๆลมเย็นวิววิว ขับรถมาแล้วพันกว่าโล
บิงซูบิงซู
แล้วเสร็จแล้วไปไปตรงไหนต่อครับ
อ่ะก็ไปรถเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปพระพระสถูปพระธาตุ
ไปตรงไหนต่อ เอาคิดว่าแค่นี้
พระธาตุภูมิพล
นึกว่ามันเป็นแบบหน้าผาอะไรไปยืนแล้วมีนั่น เวรกรรมถือหลอกอีกแล้ว ออกจอดรถบอกไกลย้ำบอกไกลไม่ทำนี่เลย พลาดเป้าแล้ว เอาเดี๋ยวไปถ่ายตรง พระธาตุอะไรตรงนู้นให้ดูอีกเด้อภาพนิ่งเก็บไว้เยอะแล้วเดี๋ยววิดีโอแค่นี้ก่อนครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสุดพาไปดูห้องน้ำอินทนนท์จะไม่เหมือน
เดี๋ยวจะ โอ้ไม่เอาครับพอแล้ว
จะไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่น จริง
เพราะข้างล่างมันต่ำกว่า
อ่ะก็ไปดูไปดูเข้าไปดูเลยเปิดห้องแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนเพจไม่นั่น
จริง
เอาจริงจะไปหลอกไม่หลอก
เบิ่งบ่
เบิ้ง
ๆดูว่าเอาไป
ไปมาหน่อยฮอดพี่แล้วไหม เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำแปลกๆเข้ามากัน อ๋อ ผ่านแล้ว หาขวบแล้วสิยางของน้ำมันยิ่งเสย เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำเขาบอกว่าแปลกสุด นี่แหละ มันก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรไม่แปลกแล้วโดนหลอกอีกเหมือนเดิม นั่งลาบเหมือนเดิม โดนหลอกเหมือนเดิม อันนี้ผักติ้วนะครับผักติ้วข้างหลังนี่คือผักติ้ว แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้เยอะ
เป็นไงห้องน้ำดอยอินทนนท์
เดี๋ยวไปดูสวนดอกไม้ก่อน